สวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Channel The Moof นะครับวิดีโอนี้มาพูดถึงข้อสังเกต Easter Egg และประเด็นในเรื่องจาก Ms. Marvel episode ที่ 1 กันนะ ก่อนจะเริ่มก็แจ้งเตือน spoil นะครับคุณผู้ชมที่ยังดูภาพยนตร์และซีรีส์ของ Marvel ยังไม่เป็นปัจจุบัน ก็กดข้ามวิดีโอนี้ไปก่อนนะครับ Ms. Marvel เลือกใช้เพลง Blinding Light เป็นเพลงประกอบหลัก เนื้อหาของเพลงนั้นเปรียบเปรยคนรักกับแสงสว่าง เมื่อต้องสูญเสียคนรักไป เขาก็มองหาแสงสว่างจากเมืองใหญ่ แต่มันก็ยิ่งทำให้เขารู้สึกโดดเดี่ยว แสงที่จ้ามากๆก็ทำให้มืดบอดได้เหมือนกัน มันก็เลยสื่อไปยังกัมมาลาที่อาศัยอยู่ในนิวเจอร์ซีย์ แต่ว่าสายตาของเธอนั้นจับจ้องไปยังนิวยอร์กที่อยู่อีกฝั่งน้ำ เด็กสาวสนใจและคลั่งไคล้ซูเปอร์ฮีโร่จนทำให้ลืมชีวิตปกติที่เด็กม.ปลายควรจะโฟกัส นอกจากนั้นแสงสว่างจ้ายังถูกเอามาใช้สอดแทรกเอาไว้ในซีนด้านนอกอาคารในหลายๆช็อตอีกด้วย โลโก้ Marvel ถูกปรับใหม่ให้มีความเป็นการ์ตูนสดใสผ่านจินตนาการของกัมมาลาครับ ซึ่งการนำเสนอภาพที่มีสีฉูดฉาดแบบนี้ก็เคยปรากฏมาแล้วใน Into Spider-Verse ที่แสดงให้เห็นถึงความสดใสของการเป็นวัยรุ่น ความคลั่งไคล้ซูเปอร์ฮีโร่ของเด็กสาวถูกสะท้อนผ่านการผลิตวิดีโอ Stop Motion ที่นำเสนอเรื่องราวของเหล่าฮีโร่โดยมีตัวเอกที่เธอชอบมากที่สุดก็คือกัปตันมาเวลเป็นผู้นำ ทั้งนี้กัมมาลาข่านใน comic นั้นปรากฏตัวครั้งแรกในหนังสือการ์ตูนกัปตันมาเวลฉบับที่ 14 วางขายเมื่อสิงหาคมปี 2013 นะครับ แต่งโดยเคลลี่ซูเดคอนิก เธอได้เห็นแครอลเดนเวอร์กำลังต่อสู้กับสมุนของยอนร็อกนะครับผู้บัญชาการทหารแห่งชาวครี ในขณะเดียวกันแครอลก็คอยปกป้องประชาชนไปพร้อมกัน นั่นทำให้เด็กสาวประทับใจและก็ชื่นชอบในตัวกัปตันมาเวลเอาซะมากๆ ยังไงก็ตามใน comic เล่มดังกล่าวก็ไม่ได้มีการระบุตัวตนของกัมมาลาข่านโดยตรง ทว่าผู้แต่งได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ภายหลังว่าเธอตั้งใจใส่ซีนนี้เข้ามาเพื่อปูเนื้อเรื่องให้กับหนังสือการ์ตูน spin-off ที่บอกเล่าเรื่องราวของ Ms. Marvel ที่วางจำหน่ายในปีถัดมานั่นเอง Easter egg เพิ่มเติมก็คือชื่อ Slot Baby ที่ใช้เป็นชื่อ Channel ของกัมบาลา ก็เป็นชื่อเดียวกับใน comic เมื่อเธอมีงานอดิเรกเป็นนักแต่งนิยายซูเปอร์ฮีโร่ลงในอินเทอร์เน็ตครับ ทั้งนี้คนที่ Subscribe เธอ 2 คนก็น่าจะเป็นบรูโน่กับนาเคียเพื่อนสนิทที่มาคอมเมนต์ใต้วิดีโอ ย้อนกลับมาดูรายละเอียดในวิดีโอ Stop Motion กันต่อนะครับ บิสมิลลาหรือว่าบัสมาลาคือประโยคของชาวอิสลามที่หมายถึงด้วยพระนามของอัลเลาะห์บิสมิลลาถูกพูดถึงตอนที่พี่ชายของกัมมาลาคุยกับตัวเอกก่อนจะไปสอบขับรถ และเมื่อกำลังจะออกตัวกัมมาลาก็เอ่ยข้อความนี้ขึ้นมาด้วยเช่นกัน
And remember to say Bismillah before you start the car.
Pull out whenever you're ready.
ตอนสุดท้ายจาก 10 ตอนที่กัมมาลาแต่งก็คือเหตุการณ์ใน Avenger Endgame คุณผู้ชมจะได้เห็น Iron Man Thor Hulk Black Panther และก็โอโคเย่เข้าประจันบานต่อกรกับศัตรูจากนอกโลก ได้เห็นซีน Hulk Smash Hawkeye ยิง trick shot ที่ใช้ลูกศร 3 อัน ซีนที่ Avenger กำลังจะพ่ายแพ้ ตัวละครที่ปรากฏเพิ่มเข้ามาในฉากนี้ประกอบด้วย Pepper Potts ภายใต้ Rescue Armor Valkyrie Ant-Man และก็ Wanda พร้อมกับคำบรรยายที่บอกว่า Thanos กำลังจะเป็นฝ่ายชนะ ฝั่งฮีโร่โดนยำเละซึ่งก็จริงนะครับ เพราะในสถานการณ์จริงก็คือธานอสออกคำสั่งให้ยิงปูพรมกระทั่งคนที่เข้ามาทำลายยานของแมทไททันได้ทันเวลาก็คือกัปตันมาเวล ทั้งนี้ก่อนที่กัมมาลาจะเปิดตัวกัปตันมาเวลเราจะเห็นภาพเครื่องบินรบที่แครอลเคยขับ กับภาพนกแก้วที่มีทรงผมคล้ายกับแครอลเดนเวอร์ครับ ซึ่งนกตัวนี้อาจจะเป็น Easter egg ไปยังตัวละครนกแก้วที่มีสมญานามว่า The Inventor หมอนี่ถูกสร้างขึ้นจากความพยายามที่จะสร้างร่างโคลนนิ่งโทมัสเอดิสันนักประดิษฐ์ชื่อดังของโลกนะครับทว่าการทดลองก็ไม่สมบูรณ์ 100% มันทำให้ The Inventor ที่แม้จะมี DNA ของโทมัสเอดิสันแต่ว่าเขากลับได้รับ DNA ของนกมาด้วย ก็เลยทำให้ร่างกายเป็นแบบนี้ The Inventor จะเป็นหนึ่งในตัวร้ายที่เป็นศัตรูให้กับ Ms. Marvel ครับ และนอกจากรูปนกแก้วที่ปรากฏในฉากนี้ ในช่วงครึ่งเรื่องก็จะมีซีนที่กัมมาลากับบรูโน่ขึ้นไปนั่งบนดาดฟ้าอาคาร ซึ่งด้านหลังก็จะปรากฏเป็นป้ายไฟ Edison Electric โผล่มาเป็น Easter egg อันนี้เพิ่มเติมให้อีกด้วยครับ Big Me Little Me เป็นหัวข้อพอดแคสต์ที่เป็นจุดเชื่อมโยงเรื่องราวทั้งหมด ตอนแรกผมก็งงนะครับว่าทำไมผู้คนในเรื่องจึงดูเหมือนจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในฉากสู้ของ Avenger คำตอบก็มาจากพอดแคสต์อันนี้นี่แหละครับเพราะว่าสกอตแลงคงเป็นคนเล่าเหตุการณ์สำคัญต่างๆให้ฟัง ฉากที่แครอลเดนเวอร์สวมมงกุฎเอาไว้ก็น่าจะเป็นซีนที่กัมลาชื่นชอบนะครับ เพราะตอนที่เธอบอกเล่าลำดับเหตุการณ์ในตอนที่วางแผนจะไปเที่ยวงาน Avenger Con เธอก็จินตนาการว่าตนเองได้สวมมงกุฎด้วยเช่นกัน สมมติฐานของเด็กสาวที่คิดว่าทออาจจะเป็นเกมเมอร์ก็เป็นเรื่องจริงครับ โดยเกมที่เขาเล่นในตอน Endgame ก็คือ Fortnite ต่อด้วยคำทิ้งท้ายของกัมมาลาที่บอกว่าวิดีโอตอนใหม่จะลงทุกวันพุธซึ่งก็จริงอย่างเธอว่าครับ เพราะว่าทุกวันพุธก็จะมี Ms. Marvel episode ใหม่ๆออกมาทาง Disney Plus รวมทั้งซีรีส์ Obi-Wan Kenobi อีกด้วย วิดีโอล่าสุดที่โพสต์ลงช่องก็คือวิดีโอเรื่องราวความจริงของแคโรลเดนเวอร์ที่มีความยาว 2 นาทีครึ่ง กับวิดีโอตอนก่อนหน้าที่บอกว่า Ant-Man กับ The Wasp ไปพักร้อนด้วยกันที่ปารีส ฉะนั้นปารีสอาจจะเป็น location ที่ใช้ดำเนินเรื่องราวของ Ant-Man and the Wasp Quantumania ก็เป็นไปได้ครับ โดยสรุปแล้วฉากเริ่มต้นเรื่องนอกจากจะสะท้อนความชื่นชอบของตัวเอก มันยังแสดงให้เห็นถึงการมีความคิดสร้างสรรค์ ความเป็น creator ของกัมมาลา และแน่นอนว่ามันจะถูกเอามาปรับใช้เมื่อเธอได้รับพลังในการสร้างสิ่งต่างๆ ที่คล้ายกับพลังของ Green Lantern เลยนะครับ เปลี่ยนก็แค่แหวนมาเป็นกำไลแทน recap ชื่อสมาชิกในครอบครัวกันบ้างครับ ในเรื่องเราจะเห็นว่าตัวละครมีสรรพนามที่ใช้เรียกกันและกันหลากหลายแบบมากๆ แต่ถ้าอ้างอิงชื่อจริงของคนในครอบครัว พี่ชายของกัมมาลานั้นมีชื่อว่าอามีคาน พ่อของเธอชื่อยูซุฟ แล้วก็แม่มีชื่อว่ามูนิบา แว่นกันแดดอันนี้ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากแคโรลเดนเวอร์ด้วยเช่นกันครับ ซึ่งถ้าลองค้นข้อมูลก็จะพบว่าแว่นแบบนี้มีชื่อเฉพาะว่า Aviator Sunglasses ที่ถูกผลิตขึ้นครั้งแรกเมื่อปี 1936 เพื่อใช้สำหรับนักบินประจำกองทัพสหรัฐครับ ทั้งนี้ถ้าเปลี่ยนจากปี 1936 มาเป็นปี 2020 แล้วถามว่าแว่นอะไรที่ถูกออกแบบมาสำหรับเกมเมอร์โดยเฉพาะก็ต้องเป็น Ophtus ยังไงล่ะครับ Ophtus แว่นกรองแสงสีฟ้าสำหรับคุณผู้ชมที่จำเป็นจะต้องทำงานกับหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีทั้งเลนส์ที่ช่วยตัดแสงสีฟ้า ที่ทำให้สามารถดูหน้าจอได้นานขึ้นลดอาการสายตาเมื่อยล้านะครับแถมยังมีวัสดุที่มีน้ำหนักเบาแต่ว่าแข็งแรงทนทานเหมาะกับสายเกมเมอร์หรือผู้ที่ใช้งานหน้าจออุปกรณ์ต่างๆเป็นประจำคุณผู้ชมที่อยากได้แว่นกรองแสงดีๆเท่ๆแบบนี้ก็สามารถติดต่อไปสอบถามเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจของ Ophtus นะครับที่สำคัญใช้ Code The Moof มีส่วนลด 100 บาทด้วยนะและอีกหนึ่งผู้สนับสนุนของเราก็คือ Advice นะครับศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อุปกรณ์ IT ทั้ง PC โน้ตบุ๊กหูฟังเมาส์คีย์บอร์ดปรินเตอร์และก็อื่นๆอีกมากมายเลยครับคุณผู้ชมที่อยากได้อุปกรณ์ IT ราคาเหมาะสมก็แวะเข้าไปตรวจสอบสินค้า ก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยที่เว็บไซต์ advice.co.th นะ ที่สำคัญถ้ากดสั่งซื้อแบบออนไลน์ก็สามารถใช้โค้ดส่วนลด The Moof ได้ด้วย ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ นึกถึงไอที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ เมื่อสอบขับรถไม่ผ่านหนังจะตัดเข้าสู่ซีนโลโก้ Ms. Marvel หลากหลายแบบ ที่สะดุดตาก็จะเป็นปกหนังสือการ์ตูนที่กัมมาลาวาดเอง จั่วหัวว่า Jersey City Comics KK Code ที่น่าจะย่อมาจากชื่อและก็นามสกุลของเธอ ส่วนศัตรูที่กัมมาลาต่อสู้ด้วยเราไม่เห็นชื่อเต็มนะครับ เห็นก็แค่ข้อความด้านหลังที่เขียนว่า King อีกรูปก็จะเป็นภาพร่างโดยในมุมขวาล่างก็คือการปะทะกันระหว่างแอนท์แมนและก็แมนแอนท์ในระหว่างนั่งรถกลับบ้านนะครับแม่ของตัวเอกบอกว่าฉันผิดเองเต็มๆมันเป็นกรรมพันธุ์ส่งต่อทางพันธุกรรมไออาการใจลอยฝันเฟื่องไม่อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงแม่ฉันน่ะตัวดีเลยประโยคเหล่านี้จึงอาจจะเป็นเบาะแสต้นกำเนิดพลังพิเศษภายในครอบครัวกัมมาลาที่น่าจะเฉลยในช่วงหลังก็ได้นะครับโดยเฉพาะที่มาของกำไลคอสมิกอันนั้นที่ส่งต่อมาจากยายของเธอ ตึกที่กัมมาลาเห็นมาจากฝั่งแมนฮัตตันนั้นมีตึกหนึ่งที่คล้ายกับตึกอเวนเจอร์มากๆทว่าอันที่จริงแล้วมันเป็นตึกที่มีอยู่จริงครับตึกหลังนี้มีชื่อว่า 30 Hudson Yard ป้ายอนุสรณ์โรงเรียนมัธยมปลายโคเลสนั้นระบุปีที่ก่อตั้งและบรรดารายชื่อบุคคลสำคัญของโรงเรียน ทั้งนี้ทุกรายชื่อล้วนเกี่ยวข้องกับ Ms. Marvel นะครับ ยกตัวอย่างเช่น G. Willow Wilson ก็คือผู้แต่งเนื้อเรื่อง เอเดรียน อัลโฟนาและเอียน เฮอริงคือศิลปินที่ช่วยวาดและก็ลงสีภาพประกอบเมื่อมาถึงโรงเรียนเราจะได้รู้จักเพื่อนสนิทของกัมมาลาทั้งบรูโน่และนาเคีย ทั้งสองพูดถึงเสาร์อาทิตย์ว่าจะชวนไปเล่นเกมนะครับ แต่ดูเหมือนว่านาเคียจะไม่ชอบเล่น ซึ่งเกมที่ถูกพูดถึงก็คือ Smash Bros ชื่อเต็มๆก็คือ Super Smash Bros ครับเกม fighting ในสไตล์การออกแบบที่มีต้นตำรับมาจาก Nintendo ภาคล่าสุดนั้นวางจำหน่ายเมื่อประมาณ 3 ปีก่อน ผมก็เคยทำวิดีโอไว้ด้วยนะ แต่ไม่ได้กลับไปเล่นเลยครับ เพราะหาแผ่นไม่เจอ จริงๆเกมนี้ก็ถือว่าเล่นสนุกนะครับ แต่ผมก็เข้าใจนาเคียนะ เพราะถ้าไม่ชอบแนวนี้การจะเล่นให้สนุกก็คงจะทำใจลำบาก ยิ่งเจอผู้เล่นคนอื่นที่เก่งมากๆ รับรองว่ามีหัวร้อนแน่ๆครับ
Are you inviting me over to play Smash Bros? Because if so, I'm busy.
Mm-mm, don't hate the player, hate the game.
Thing is that I do hate the game.
โซอี้ซิมเมอร์ดาวเด่นประจำโรงเรียน เธอมีท่าทีที่ไม่ค่อยชอบกัมมาลาเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แต่ตัวเอกก็ยังพยายามจะญาติดีด้วยนะครับซีนนี้กัมมาลาบอกว่าสร้อยคอที่สวมเป็นชื่อของเธอในภาษาอาหรับ ซึ่งคามาลนั้นหมายถึงความสมบูรณ์แบบ เราได้รู้เรื่องนี้จากเหตุการณ์ใน comic เมื่อกัมมาลาถามพ่อของเธอเรื่องที่มาของชื่อ เพราะเด็กสาวคิดว่าชื่อตนเองดูแปลกไปจากเพื่อนๆคนอื่นๆ ยูซุฟเลยอธิบายให้ฟังว่าที่ตั้งชื่อจากรากศัพท์คำนี้ก็เพราะว่าตอนที่ทั้งคู่ได้ลูกชายคนโต พวกเขาอยู่ในช่วงที่ยากลำบากและไม่คิดว่าจะมีลูกได้อีก แต่ว่าสุดท้ายกัมมาลาก็เกิดมา เกฟวิลสันครูที่ปรึกษากับป้าย GWW ก็เป็นความจงใจให้ตัวย่อนั้นคล้ายกับ G. Willow Wilson ผู้แต่งที่ให้กำเนิด Ms. Marvel comic เวอร์ชันปัจจุบัน ครูวิลสันเรียกกัมมาลาไปพบเพราะว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเธอมีอาการเหม่อลอยจิตใจไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัว ซึ่งครูก็เหมือนจะรู้นะครับว่าปัญหาของตัวเอกตอนนี้ก็คือ การยึดมั่นในโลกตามความฝันของเธอเกี่ยวกับซูเปอร์ฮีโร่กับโลกแห่งความจริงที่เธอต้องเรียนหนังสือและก็เติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่สามารถดูแลตัวเองได้กัมมาลาจะต้องเลือกนะครับพร้อมกับซีนที่แบ่งใบหน้าของตัวละครทั้งสองกันคนละครึ่ง ซึ่งก็แน่นอนครับว่ากัมมาลาเลือก Fantasy World ที่เธอชื่นชอบ
Cosmic.
Circle Q เป็นร้านที่อ้างอิงมาจาก comic โดยตรง ที่นี่เป็นร้านที่บรูโน่มารับงานพาร์ทไทม์ครับสองเพื่อนรักนัดเจอกันที่นี่เพื่อคิดว่าจะทำให้กัมมาลาไปงาน Avenger Con ได้ยังไง เพราะพ่อแม่ของเธอไม่น่าจะยอมให้ไปแน่ๆครับ ทั้งนี้ Avenger Con ก็มีความคล้ายกับอีเวนต์ A-Day จากเกม Marvel Avenger ที่กัมมาลาได้รับพลังเหนือมนุษย์มาจากหมอกเทอริเจนเมื่อยาน Helicarrier ระเบิด ดาร์ธเวเดอร์ยังเป็นตัวละครที่ถูกใช้เปรียบเทียบแม่ของกัมมาลาด้วย เวเดอร์นั้นถูกมองว่าเป็นวายร้ายในจักรวาล Star Wars ทว่าเมื่อค้นพบว่าลูกชายคือลุคสกายวอล์กเกอร์เขาก็กลับตัวกลับใจแล้วก็ปกป้องลูกเอาไว้พร้อมกับคืนสมดุลให้กับพลังอีกครั้ง แง่มุมนี้อาจจะถูกเอามาใช้ตีความเรื่องราวระหว่างกัมมาลาและพ่อแม่ของเธอในตอนหลังก็เป็นไปได้ครับ ซีนปั่นจักรยานเป็นซีนที่ผมชอบมาก เรียกได้ว่าเป็นซีนปล่อยของจากผู้กำกับเลยก็ว่าได้ครับ เพราะว่าเป็นฉากที่ถ่ายแบบต่อเนื่องรวดเดียวจบ แต่ระยะทางนั้นก็ถือว่าไกล แถมยังมีจังหวะเลี้ยวไปอีกฝั่งของตึกด้วย ทีนี้ในด้านของข้อสังเกตจากสิ่งที่พวกเขาคุยกันก็คือ costume กัปตันมาเวลที่จะใส่ในวันงานจะใช้ธีมอะไรดี นั่นทำให้ฉากหลังมีการเปลี่ยนแปลงไปตามความคิดของทั้งคู่ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยกัปตันมาเวลแบบ steampunk กัปตันแพนเทอร์ที่มีส่วนผสมของแบล็กแพนเทอร์ไอออนมาเวลที่สวมชุด Iron Armor ครับกัปตันมาเวลในลุคของ Sorcerer Supreme พร้อมกับแขนที่เพิ่มออกมาจากด้านหลัง แบบเดียวกับที่เราเคยเห็นตอนสู้กับธานอสและร่างที่ดูดเอาพลังวิญญาณร้ายเข้าไปจากหมอแปลกภาคที่ 2 กัปตันมาเวลที่ขี่ม้ามีปีกวิ่งไปบนสะพานสายรุ้งแห่งแอสการ์ดแบบเดียวกับวาคิรีเจ้าหญิงกัปตันมาเวลและก็กัปตันมาเวลเวอร์ชันซอมบี้ พัสดุที่คุณยายของกัมมาลาส่งมานั้นมีกำไลอยู่ด้วยครับ ข้อสังเกตก็คือพอแม่เห็นแม่ก็ออกอาการผิดสังเกตทันที และพยายามจะไม่ให้ลูกสาวยุ่งเกี่ยวกับไอเทมชิ้นนี้ เธอจึงบอกให้อามีเอาของไปเก็บที่ห้องใต้หลังคา จากนั้นก็ชวนให้กัมมาลาไปช่วยซื้อของเพื่อให้เด็กสาวลืมเรื่องนี้ไป ทั้งนี้สมมติฐานเบื้องต้นที่เกี่ยวกับกำไลนั้นเชื่อว่ามันอาจจะเป็นได้ทั้ง Quantum Band ที่เควซาจาก comic เคยสวมใส่ต้นกำเนิดที่คล้ายกับ Ten Rings จากภาพยนตร์เรื่องชางชี อาจจะเชื่อมโยงกับคิงโกจาก Eternal นะครับ หรือว่านี่อาจจะเป็น Negaban กำไลทรงพลังแห่งชาวครี ว่ากันว่ามันมีพลังในการเปลี่ยน mental energy หรือว่าพลังในจิตใจให้กลายเป็นพลังทางกายภาพ ใน comic Negaban ได้ถูกส่งมอบให้กับมาเวลทว่าด้วยพลังของมันก็ทำให้เขาติดอยู่ในพื้นที่ที่เรียกว่า Negative Zone คำถามก็คืออะไรคือ Negative Zone เท่าที่ผมค้นเจอเขาบอกว่า Negative Zone ใช้แนวคิดของการเป็นพื้นที่ขั้วตรงข้ามขั้วลบตรงข้ามกับขั้วบวก ฉะนั้น Negative Zone จึงมีจุดกำเนิดและกฎพื้นฐานตรงข้ามกับโลก หรือจะเรียกว่ามิติของเราก็ได้ครับ ที่นั่นเป็นจักรวาลของเอเลี่ยนหลากหลายสายพันธุ์ที่ไม่เชื่อมโยงกับจักรวาลของเรา ทุกอย่างจะมีคุณสมบัติที่ตรงข้ามกันหมดตั้งแต่ระดับใหญ่ลงไปถึงระดับโมเลกุล ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับในมิติของเราประจุไฟฟ้าวิ่งจากขั้วบวกไปขั้วลบ แต่ถ้าใน Negative Zone อาจจะวิ่งในทิศทางตรงกันข้าม หรืออาจจะตีความว่าขั้วบวกขั้วลบอาจจะวิ่งออกจากกันเลยก็ยังได้ ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับ Negaband จึงสามารถอธิบายฉากที่กำมลาสวมกำไลแล้วโลกหมุนกลับให้เธอได้เห็นอีกมิติหนึ่ง อีกทั้งการที่ผู้กำกับเลือกใช้มุมกล้อง upside down ในบางฉากก็อาจจะเป็นการแฝงนัยยะเกี่ยวกับ Negative Zone นั่นเอง ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่ากำไลอันนี้จะมีที่มาจากอะไร แต่ว่าสิ่งที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นไปได้มากที่สุดก็คือกำไลน่าจะส่งผลถ่ายทอดพลังให้กับผู้ที่มี DNA จากตระกูลของฝั่งแม่กำมลาเท่านั้น นั่นทำให้มีความเป็นไปได้ที่ยายของกำมลาอาจจะเคยใช้อาวุธชิ้นนี้มาก่อนอีกด้วย เพิ่มเติมก็คือซีน long take ตอนกลับมาถึงบ้าน มูนิบายืนกรานว่าจะฝากอาหารเย็นใส่กล่องไปให้กับคนที่บ้านบรูโน่ ถ้าเรานับตั้งแต่ที่เธอหายจากกล้องแล้ววนกลับมาอีกที คุณผู้ชมจะเห็นว่าเธอใช้เวลาในการแพ็คอาหารเร็วมากครับ ซึ่งผมลองจับเวลาปรากฏว่าแม่ใช้เวลาประมาณ 12 วินาทีเท่านั้น มันจึงเป็นอีกหนึ่งเบาะแสเกี่ยวกับความลับพลังของตระกูล นี้
Come on now, okay?
Oh my gosh, how did you do that so fast? <laughs>
<laughs> You stick to the gizmos, beta. This is my secret.
Okay. All right, I'll see you soon.
See you soon.
Muniba.
ตอนที่พ่อกับแม่เอาชุดคอสเพลย์ฮักมาให้กัมมาลา พวกเขาบอกว่าในงานจะมีฮักตัวใหญ่กับฮักตัวเล็ก ซีนนี้จะเป็น Easter egg ไปยังชีฮักที่จะเข้าฉายต่อจาก Ms. Marvel ครับ และนอกจากชุดแล้วนะครับ ในงานเราก็จะได้เห็นแฟนๆซูเปอร์ฮีโร่หลายคนคอสเพลย์เป็นชีฮักด้วยนั่นเอง เธอตกแม่น้ำฮัดสันรอบที่ 3 เป็นรหัสลับระหว่างบรูโน่และกัมมาลา ข้อความนี้เป็น Easter egg ไปยัง comic เมื่อกัมมาลาได้รับพลัง โซอี้ตกลงไปในแม่น้ำฮัดสัน แต่ก็รอดมาได้ด้วยการช่วยเหลือของตัวเอก ถุงมือโฟตอนที่บรูโน่ทำให้ก็เป็น Easter egg ไปยังโมนิก้าแรมโบจากแวนด้าวิชั่นที่ตอนนี้ร่างกายของเธอได้รับพลังมาจากการพยายามจะข้ามผ่านกำแพง The Hex ที่วันด้าสร้างขึ้นมา ทั้งนี้การพูดถึงโฟตอนขึ้นมาก็อาจจะเป็นการบอกเป็นนัยๆว่า Ms. Marvel จะไปปรากฏตัวในภาพยนตร์เรื่องที่ 2 ของกัปตันมาเวลในชื่อ The Marvels ที่จะเข้าฉายในปี 2023 ซีนแผนการก็เป็นซีนที่เจ๋งดีในแง่ของการถ่ายทอดเรื่องราว ที่ผสมผสานการเป็นเด็กช่างฝันของกัมมาลาครับ เธอวางแผนตั้งแต่ฉากที่กระโดดลงมาจากบ้านชั้น 2 แล้วลงพื้นด้วยท่าเดียวกับ Black Widow บรูโน่ที่คอสเพลย์เป็นโทนี่สตาร์คป้ายงาน Avenger Con ที่บ่งบอกว่างานถูกจัดขึ้นที่แคมป์เลไฮซึ่งที่นี่เคยเป็นฐานปฏิบัติการของอเมริกาในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 เป็นที่ที่สตีฟโรเจอร์ฝึกฝนการเป็นทหารครับ และก็ได้กลายมาเป็นฐานของหน่วยชิลในยุคแรกที่เอาไว้เก็บเทสเซอแรกและจิตวิญญาณของอานิมโซล่าแคมป์ลีไฮถูกทำลายลงด้วยฝีมือของไฮดราครับ กระทั่งช่วงเวลาปัจจุบันที่อาคารถูกสร้างขึ้นใหม่เพื่อจัด Avenger Con แผนการที่วางเอาไว้นั้นดูเหมือนจะไม่เป็นไปตามที่คิดสักอย่าง ตั้งแต่บทสนทนาบนโต๊ะอาหารที่ไม่ตรงตามสคริปต์ ต้นไม้ที่หักลงมาตอนกระโดด จักรยานก็เอาขึ้นรถไม่ได้ พอไปถึงงานบรูโน่ก็ไม่ได้คอสเพลย์เป็นโทนี่ แต่เขาน่าจะเป็นแฟนคลับของบรูซแบนเนอร์มากกว่า ภายในงานก็มี Easter egg เยอะมากครับ โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นการย้อนอดีตไปยังรายละเอียดสำคัญในหนังเรื่องที่ผ่านๆมา ซึ่งผมเลือกเอามาเป็นตัวอย่างที่เด่นๆ ก็จะมีการเซตฉากเรือเดินทะเลกับแอนท์แมนร่างยักษ์ที่เป็นซีนจาก Ant-Man and the Wasp รูปวาดล้อเลียนกัปตันอเมริกาแอส ฉากที่อุทิศให้กับการเสียสละของไอรอนแมนและก็นาตาชาโรมานอฟครับ The Peter Quill Star Boy Story ที่เป็นวิดีโอแนวสารคดีบอกเล่าเกี่ยวกับปีเตอร์ควิลที่มีความยาว 40 นาที ไม่รู้ว่าทำขึ้นมาขำๆ หรือว่าอาจจะมี documentary อันนี้จริงๆ ให้เราได้ดูในอนาคตก็เป็นไปได้ ประโยคประจำตัว I can do this all day ของ Steve Rogers โบรชัวร์เกี่ยวกับการท่องเที่ยว New Asgard ที่เราน่าจะได้เห็นเต็มๆใน Thor Love and Thunder จากนั้นเมื่อกำลาสวมกำไลเราก็จะได้เห็นคลื่นพลังคอสมิกที่ไหลเวียนผ่านร่างกายของเธอ กระทั่งแสงไฟที่ฉายเข้ามาก็เป็นตัวกระตุ้นให้ตัวเอกสามารถใช้พลังของเธอออกมาได้ในที่สุด ทั้งนี้พลังของกำมลาข่านในฉบับ MCU ก็จะแตกต่างจาก comic นะครับ เพราะเดิมทีเธอจัดเป็นกลุ่ม Inhuman ที่มี skill ขยายร่างกายได้ ส่วนใน MCU เธอจะมีพลังในการสร้างสิ่งต่างๆ ขึ้นมามากกว่า ทว่าการยืดขยายส่วนของร่างกายออกไปก็เป็นส่วนหนึ่งในนั้น อย่างเช่นซีนที่ยื่นมือออกไปช่วยโซอี้ก็เป็นรูปแบบการช่วยเหลือที่อ้างอิงมาจากหนังสือการ์ตูนเลยนั่นเอง เอาละครับ และข้อมูลสุดท้ายในช่วงเครดิตก็จะเป็นการกลับมาของเจ้าหน้าที่ Cleary จาก Department of Damage Control ที่เราเคยเห็นเขามาแล้วใน Spider-Man No Way Home สีหน้าของเคลียรี่นั้นดูอึ้งนิดหน่อยกับพลังที่กำมลาใช้เหมือนกับว่าเขารู้เบื้องหลังของกำไลอันนั้นครับ และถ้าสมมติฐานเรื่อง Negaban ที่เป็นของชาวครีเกิดขึ้นจริง บางทีเคลียรี่อาจจะไม่ใช่มนุษย์แต่ว่าเป็นชาวสคราวที่แฝงตัวเข้ามา การได้เห็นอาวุธของศัตรูจึงทำให้เขาเกิดอาการหวั่นๆขึ้นมานั่นเอง และนี่ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดแล้วแหละครับ ท้ายสุดถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบวิดีโอของ The Moof นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดวิดีโอตอนใหม่ๆของเรานะเอาละครับวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ